สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ Meow TV นะฮะ แล้วก็พบกับคุณออฟท่านเดิมนะฮะ แล้ววันนี้ก็มีเพื่อนคนใหม่มาด้วยเห็นไหม
ฮัลโหล
มีเพื่อนคนใหม่มาด้วยนะฮะท่านผู้ชม
ฮัลโหลฮะ
คุณชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเข้าไปแจม
ผมชื่อจ่าอามครับ
จ่าอาม
โอ้ยโต
คนคนนี้ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อฉลามครับ
ฉลาม
ชื่อบาสครับเดี๋ยวเข้าไปแจมด้วย
แล้วผมจัดตีฮะ
ครับผม แน่รอต้องรอไหมฮะ ต้องรอเพื่อนมาเปล่า หรือเดินทางได้เลย
เดินทางเลยด้วยครับ เดินทางเลย
ครับ
ถ้ากูถอดกระสุนปืนมันจะลั่นกว่าวะ
เดินทางเลยก็ได้นะ ค่อยไปเจอกัน
ให้ใครนำหรือหมานำ ให้ใครนำเนี้ย
เอาคุณนำเลยครับ เอาที่สบายใจครับ
หาให้ผมนำเหรอ
ไปไหนดีอะ
มา
อาจจะไม่รอดเลยก็ได้
ให้ผมนำก็จัดหน่อย
ไปเราไปกันเลยเสียเวลา
ไปไหนอะ
ไปเชโนกอตก็ได้ปะไปรู้แผนที่กันเลย
ผมขอยิงซอมบี้นะครับ ซอมบี้มีแถวนี้ไหมเนี่ย
อยากไปเล่นอะไรมันๆต้องไปบาโลต้า
หาปืนนี่ยังไม่เคยได้ยิงนะครับ
อืมเหมือนกัน
กระสุนปืนนี้ไม่เคยลั่นออกเลย บอกไว้ให้ ปืนไร้กระสุน
นะ ก็ทำตามที่มันบอกไงมันจะมีบอกอยู่ ตลอด เอาเฮ้ยเดี๋ยวปืนกูถอดกระสุนไม่ได้โอ้อะไรวะ
เห็นเพื่อนๆเยอะเข้าไปแจมด้วยดีกว่า
อดเล่นเลยกู
ปืนพี่มีลูกกันไหมเนี่ยพี่
ไอ้คนนู้นมีคนเดียวแต่มัน
อ๋อ
ไม่มีแม็กอะมันต้องใช้กด eject เพื่อเอาออกแล้วก็ใส่ใหม่อย่างเงี้ย
อืม
โอ้เปี้ยงเปี้ยงไปเอากูไม่เล่นละมุกเก่ามุกเก่า
ไปไหนเนี่ยนำเลยไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะผมไปไม่ถูกอ่ะ
ผมขอยิงทีได้พี่
ยิงเลยยิงเลย
ระวังโดนเพื่อนนะ
แม่งไม่ตายวะ
เฮ้ยอย่ายิงกูสัตว์
<laughs>
เหี้ย
ผีแม่งไม่ตายอะ
เจอปืนพี่นี่เดี๋ยว
มาผมขอฟาดเอง ขอฟาดมัน โอ้ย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 เลือดไหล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 
เชี่ย นั่นแหละ
เลือดไหล
เลือดไหล แป๊บ ทำไมผ้าพันอย่างเงี้ย
เจอคนยิงเหรอ
ไม่ รอของดี
ปืน กระสุนมันเฉียว
แป๊บนึงเอาเชือกพันแขนงั้นคืออะไร
กันพิษถ้าเล่นเข้าสู่หัวใจไง
เขาเรียกว่า armband
อ๋อแคนน่ะเหรอ
แบบ เป็นทีมมาเป็นทีมใครไม่ทันก็ยิง
อ๋อ ทำยังไงอะ
เรา
มันต้องฉีกเชือกฉีกเชือก
มันมีสีอะไรบ้างนะเราก็ไม่ค่อยรู้
มีหลายเสื้อมีหลายเสื้อมีหลายแบบ
มีแต่เสื้อเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวลอง ไม่ได้เสื้อนี้ไม่ได้หรอ
อ๋อ ว่าแล้ว
ต้องกดอันไหนจะถึงขั้นแบนได้
ใช่ไหม คลิกขวาที่เบนเนตอ่ะเป็นผ้านะไม่ใช่เป็นอันกล่องนะ
อืมพอเราจะใช้ทำไง
แล้วก็ armband
อ๋อ
อ๋อได้แล้ว
เอออย่างนี้นะเห็นไหม
แล้วว่าเอาพี่อะ อ๋อไม่มีว่าเดี๋ยวไปหาก่อน
ไปไปเถอะ
ไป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 
ไป
เดินหน้าต่อไปครับ เหมือนทั้งเซิร์ฟนี่จะมีเราอยู่สี่คนนะครับ
ไหน
หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มาใหม่
มั้งนับเลขไม่ถูก
ถ้าเจอนี่ถึงว่าฟุกมาก
รู้เปล่าทำไมผมถึงเจอพวกคุณสิ่งแรกเลยที่ทำให้เจอก็คือเสียงกินอาหาร
เออใช่
<laughs> มันกินกำลัง
กินซะดังเลย
ผมก็เลยเข้าไปว่ามันคืออะไรนะฮะคนหรืออะไรกันแน่
กำลังคุยกันสองคนนะเจอใครยิงหมด
จู่ๆไม่ยิง <laughs> จู่ๆเปลี่ยนใจไม่ยิง
อืม
พูดอย่างนี้แล้วก็ไม่ทำ
พูดไปว่าจะยิงคนนะแต่จู่ๆเราก็ไม่คิดยิง
นี่ถ่ายทอดสดอยู่วะเนี่ย
ทายอยู่ฮะทายอยู่
ยัง
ไม่สดฮะต้องเข้าโปรแกรม
อ๋อ
render ตัดต่ออีกทีอะ
อ๋อ เฮ้ยแต่มันไลฟ์สดได้ใช่ไหม
ตัด
ต้องใช้โปรแกรมนะ
ได้แต่ไม่ไหว ไม่เอาดีกว่า ไม่ไหลดีกว่า
เฮ้ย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 ตัวอะไรนะ
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวิ่งผ่านไปวะ
และ
เดี๋ยวนะ
อืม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 
หยิบขวานมาก่อนหยิบขวานมาแล้วก็ จาม จาม
อ๋อ
จาม
จามระวังเป็นหวัดนะ
ลงไปนอนเลยพี่ จะ เมื่อกี้ว่าไงนะ
เอามีอะไร เอาให้เหมือนมีคนหายไปคนหนึ่งหรือเปล่า
อืม
อยู่นี่
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนานละฝีมือตกแล้วมั้งเนี่ยกู
อ๋อ
เราไปไอ้เมืองชิโนกอตป่ะ
ไม่รู้นำเลยไปไม่ถูก
มาเดี๋ยวนำให้มา
เล่นเกมนี้ดูแผนที่ไม่เป็น
ถ้าเราจะเปลี่ยนสี ยังไงอะตรงแขนนะ
เปลี่ยนไม่ได้ต้องหาผ้าที่มัน
พ่นสีด้วยพ่นสี
อย่างเช่น อย่าง เออเฮ้ยพ่นสีไม่ได้พ่นสีไม่ได้ต้องอย่างเช่นหาผ้าที่มันสีเป็นนี่ได้
พ่นสี
อ๋อ
อย่างเช่นผ้าสีเขียว
ออฟออฟออฟ ออฟมิกมีอีกอันนึงเอาเปล่าอันนี้เอาไป
ฮะ เอาดิเอามาเอามอน
จริงให้แล้ว
ไหนวะเอา
ผมไม่มีครับผมไม่มี
เอาไหมครับ
เอาครับเอาครับ
อ่ะอยู่ไหนเอ่ย
เออ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
มาตรงโล่งๆฮะ
แล้วมันใช้ยังไงวะ
ลากไปที่ตัวละครเราแค่นั้นแหละ
เอาชิบหายแล้วไม่บอก
เกิดแล้วเกิดแบบไม่มีอะไรเลย
อ้าวเสร็จเลย
เกิดในบ้าน
เออใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว เอ้ยแว่นกูหายเอ้า
แว่นกูหาย
มันใส่แทนแว่นเลยเหรอวะ
น่าจะ
ใช่ครับใส่แทนแว่นถ้าใส่ปุ๊บแว่นจะไม่มี
โอ้โห อย่างนี้กูไม่หลอกกูทิ้งแว่นเลย
อยู่เมือง อยู่เมืองอะไรเอ่ย
ไม่เป็นไรเพื่อทีม
อยู่แอร์พอร์ต
ไม่เป็นไรเพื่อทีม
มั้ง โอเคมีกันครบแล้ว
แต่ผมไม่ต้องการใส่แว่นฮะมีแค่หมวกกันน็อกนะ
หมวกกันน็อกคาเท่ไว้เนี่ยเขาดิ่งขึ้น
ไปซิ่งแถวไหนดี
แปลกกว่าคนอื่นนะ คนอื่นเขาใส่ธรรมดา
อยากจะเจอรถ หารถก่อนครับ
เมื่อวานเจอรถนะ
คลิปท่าทางจะยาวนะหรือตัดแบ่งเป็น part ละ10 นาทีดีเลย
ไม่รู้เมื่อวานอัดไป20 นาทีเผื่อไปกดลบอะ โคตรโชคดีอ่ะ
อยากเจอ LL ดรอปจังเลย
ถ้าไป
เจอ
แต่
ตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้ ตอนนี้
เดี๋ยวเจอคนนี้แล้วจับเลยนะจับเลยจับทรมานเลย
จับ
อืมเออใช่พูดถึงคนเมื่อวานก็เกือบโดนปล้นนะ
เออนี่ผมเล่าเรื่องเก่าๆให้
มันหลอกผมไปกลางเกาะแล้วมันบอกให้ทิ้งขวานจะเอาขวานเหล็กให้
ผมเคยโดนขโมยรถไปต่อหน้าต่อตาด้วย
เห็นมันถือกุญแจมือ อ๋ออันนี้เคยเจอแล้ว
ใช่ไหมเจอกับเราเลยสองคนขับรถไป
แหม เผลอไปลง
ลง
ไม่น่าไปหยุดเลย
ลงไปหาของแป๊บเดียวหันมาทีบืนไปแล้ว
แหม
ไปแล้วนี่มันโจรปล้นรถนี่วะ
ถ้า ถ้าเกิดถ่ายคลิปไว้นะหืมฮา
เออ โคตรหา
ฮาเลยอ่ะ
พูดแต่เมื่อวานแม่ง เอาชีวิตรอดได้อะไปอยู่ติดกลางเกาะเจอคนจะปล้นหนีทันนะ
อืมอืม
skill การหลอกก็โจร
โอ้ย frame rate ตก
เย็ดโคก เจอ scope M4
frame rate ตกเหลือ20เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวอยู่
วิ่งอยู่วะเออวิ่ง
เมืองใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
เมืองใหญ่เมืองใหญ่
เมืองใหญ่ข้างหน้า
เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนแล้วกัน